วันนี้เราจะมาเปิดหลักฐานเพื่อจับโกหกคำโตที่ชายแดนไทยกัมพูชา ด้วยข้อเท็จจริงที่มันชัดเจนและปฏิเสธไม่ได้ ประเด็นแรกคือเรื่องทุ่นระเบิด กองทัพไทยเปิดข้อมูลว่า กัมพูชามีทุ่นระเบิดในครอบครองกว่า สามพันเจ็ดร้อย ลูก แล้วอ้างว่าเอาไว้ซ้อมรบ แต่ความจริงคือระเบิดพวกนี้ถูกนำมาฝังในแผ่นดินไทย จนทำให้ทหารเราต้องบาดเจ็บสาหัส และจุดที่ชัดที่สุดคือผลการพิสูจน์ทุ่นระเบิดที่ทำให้ทหารไทย ห้า นายต้องพิการ ที แม็ก ยืนยันว่ามันคือทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ของใหม่ทั้งหมด สภาพใหม่เอี่ยม ตัวอักษรคมชัดไม่ใช่ของเก่าเก็บอย่างที่กัมพูชาพยายามปั่นข่าว ที่สำคัญคือ ไทยไม่เคยมีทุ่นรุ่นนี้ในคลัง แต่ในเอกสารที่กัมพูชารายงานต่อ ยู เอ็น เอง กลับยอมรับว่าครอบครองทุ่นรุ่นนี้อยู่กว่า สามพันเจ็ดร้อย ลูก นี่คือการโกหกที่ถูกจับได้ด้วยหลักฐานของตัวเอง ในขณะเดียวกันที่สระแก้วก็มีม็อบชาวกัมพูชามาโวยวายให้เรารื้อรั้วลวดหนาม คำตอบของไทยก็คือ ไม่รื้อและขึงเพิ่ม เป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าเราไม่เล่นด้วย แต่เรื่องที่มันน่าเศร้าที่สุดคือผลกระทบที่เกิดกับพลเรือน ผู้ปกครองที่สุรินทร์ไม่กล้าส่งลูกไปโรงเรียน เพราะยังจำภาพวันที่กระสุนปืนใหญ่ตกลงมา และที่เลวร้ายที่สุดคือเหตุการณ์นั้นทำให้เด็กนักเรียนอายุแค่ แปด ขวบต้องเสียชีวิต และเรื่องโกหกก็ยังไม่จบ ผู้นำกัมพูชาโฆษณาว่ามีงานรองรับแรงงาน แต่เรากลับจับกุมคนลักลอบเข้าเมืองได้ทุกวัน เพราะเขายืนยันว่ากลับไปแล้วไม่มีงานทำ นี่ก็เป็นอีกหลักฐานที่สวนทางกับคำพูดอย่างสิ้นเชิง ทั้งหมดนี้คือภาพของการละเมิดข้อตกลง การโกหกซ้ำซาก และการโจมตีพลเรือนอย่างโหดเหี้ยม หลักฐานมันชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้ว่า ใครคือผู้ที่เริ่มต้นความรุนแรง คุณล่ะครับคิดอย่างไรกับหลักฐานทั้งหมดนี้ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย และถ้าชอบการวิเคราะห์ที่ตรงไปตรงมาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส podcast ของเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ